ร้านKawip Shopมีบริการ map ต่างๆ อันนี้เช่นไอเมะเวนกา Blox Fruits ID ไก่ตัน หรือว่าเป็นแบบตกปลาเบ็ดตึงๆ หรือว่าจะมีพวก item ในเกมเช่นหิน enchant ก็มีเช่นกันนะครับผมก็เอาไปซื้อกันได้นะฮะแล้วก็มีบริการรับเติม Robux ด้วยนะครับผมเป็น ID Pass นะครับปลอดภัย 100%แล้วก็มีบริการรับกด game pass ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ซื้อ item เนี่ยก็อย่าลืมทักเพจไปด้วยละกันนะครับผมนะส่งเร็วทันใจแน่นอนเลยครับลิงก์เว็บกับลิงก์เพจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ล่างคลิปนะฮะ โยสวัสดีสวัสดีทุกคนอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Jood Piece นะครับผมก็มา เรามาเก็บพลังใน map นี้กันก็คือพลังใหม่OKARUNนะก็ตอนนี้เนี่ยผมก็พยายามเล่นทุกๆ map นะครับคือนะนั่นแหละนะครับมันก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับพอดีทุกคนก็ดูแล้วว่าก่อนเนี่ยผม โดนแบนช่องไป1อาทิตย์ก็เลยไม่เข้า Roblox เลยนะครับ หมดไฟเล่นนะก็เลยไม่ได้ฟาร์มไปหายเลยนะอ่ะก็ช่วงนี้ก็ไล่เก็บทุก map อยู่นะครับนะ ก็พยายามเก็บทุก map ไม่ได้แหละบาง map มันฟาร์มนานเกินอะไรเงี้ยนะครับ แต่แบบนี้ก็ตามสไตล์นะครับ ของหาค่อนข้างง่ายนะแต่ใช้เวลานิดนึงนะเพราะว่ามันต้องสุ่มนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาสอนทำOKARUNเลยแล้วกันนะก็พยายามทำOKARUNเนี่ย ก็ให้เรามาตีหาของอีเวนต์นะครับซึ่ง ของอีเวนต์เนี่ยมันก็จะเป็นอันนี้นะครับผม นี่เลย มันจะมี2อย่างนะครับก็คือเป็นOKARUNแบบไอ้แว่นตาOKARUNนะครับแล้วก็มีเป็นภาพPNG นะครับผม ไอ้แว่นตาตรงนี้เนี่ยนะครับให้ทุกคนเนี่ยหาจากตรงนี้นะครับนี่ ติดตรงนี้เลยนะจะมีโอกาส drop แว่นตานะครับส่วน ไอ้ RNG เนี่ยก็ให้เรามากดตรงนี้นะครับตอนแรกเนี่ยมันเป็นดาบของ Shadow ใช่ไหมอันนี้เขาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป็นอันนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นOKARUN RNG ตรงนี้นะครับก็สามารถมากดหากันได้ 0.1% ตรงนี้นะเนี่ยกดหาได้เลยนะครับ ประมาณนี้ อ่ะแล้วก็จะมีของแต่งใหม่ด้วยของแต่งก็คืออันนี้นะครับ นี่เป็นหน้ากากOKARUNนะครับของแต่ง ก็เหมือนจะบวกเลือดนิดหน่อยน่าจะบวก damage ด้วยมั้งเนี่ยนะ เหมือนจะบวกเป็นค่า stat เป็น หมัดกับเลือดนะครับ อันนี้นะอ่ะ เดี๋ยวเรามาสอนทำหน้ากากก่อนแล้วกันนะหน้ากากเดี๋ยวก็ให้ทุกคนมาคุยกับโมโมะวันนี้นะครับโมโมะเลย จะซื้อด้วย Robux ก็ได้หรือว่าจะทำเอาก็ได้นะก็ใช้แค่แว่นตานะครับใช้แว่นตาอย่างเดียวแล้วก็เพชรเท่าไหร่ไม่รู้นะ 20,000ไหมน่าจะประมาณ 20,000 เพชรนะครับใช้แว่นตากับเพชร 20,000 เพชรก็ทำได้เลยเป็นหน้ากากOKARUNนะครับนะประมาณนี้อ่ะต่อไปพลังOKARUNก็ทำจากตรงนี้เลยนะครับก็จะใช้เป็น หน้ากากนะครับเราลองทำหน้ากากมาก่อนนะหน้ากากแล้วก็แว่นตานะครับ แว่นตาแล้วก็ตัว RNG นะครับประมาณนี้แล้วก็เพชร ประมาณ 50,000 นะครับอ่ะเรามาทำกันเลยแล้วกันนะเพราะผมยังไม่ได้ทำด้วยนะทำเลยแล้วกันนะคนดู ปึ๊บได้มาแล้วนะครับOKARUNนะครับนี่ได้มาแล้วนะเราไปลองกันนะ เป็นยังไง status เหมือนจะใช้เป็น ค่าหมัดเป็นหลักหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าของแต่งมันมาเป็นหมัดอย่างเงี้ยต้องน่าจะหมัดแหละให้เดาอะนะ โอเคเอาไปตันเลยแล้วกัน มาลองกัน ที่ skill Z เอา จะบอกว่า bug ต้อง reset ตัว เคลียร์ใหม่แล้วกัน <laughs> แต่ลอง test ตัวก่อน กดไม่ติด เดี๋ยว มากดไม่ติด ทำไมผมกด skill Z ไม่ติด เอ๋ เอ๋ อ๋อต้องแปลงร่างก่อนเหรอ ว่าแต่แปลงร่างกดอะไรอ่ะ <laughs> น่าจะกดตัว V นะเมื่อกี้ไม่ได้ดู อ๋อต้องแปลงร่างก่อนต้องแปลงร่างอ่ะลองใหม่ skill Z อ้าวไม่มีอะไร X ฮะ C เอ๊ะ เฮ้ อ๋อเดี๋ยวมาผิด Z Z นะครับ ประมาณนี้ หรือว่า skill ไม่ออกงงเลยนะครับ อ่ะ skill X เค เอาเรื่อง เฮ้ย สวยอยู่นะ ผมว่า เอาจัดนะ ต่อไป skill C อะไรอ่ะ อ๋อ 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 โอ้ย โอ เค วิ่งชน <laughs> วิ่งชน skill F อ่ะ เอ้ย มี skill F ด้วยนะครับ มี B ไหม skill B ไม่มี มี F ด้วยนะเมื่อกี้ เอาเรื่อง อยู่ถาวรเลยเหรอ โคตรเท่อะ นี่ใส่หน้ากากให้ด้วยเนี่ยเป็นไง เท่กว่าเดิมอีก เอ้ย เราไปลอง test กับซูคุน่าดูดิ เดี๋ยวเราเปิดก็ speed นี่เลยเนาะก็ speed เอาเรื่องจัดจัด แต่เหมือนวิ่งในน้ำไม่เร็วอะมันจะ bug นะ <laughs> วิ่งในน้ำไม่ได้เหมือนจะ bug นะ วิ่งในน้ำเหมือนจะอืดๆหน่อยนะ ไม่เป็นไร ไหนลอง test กับซูคุนะ เอ้ยไม่มี orb นี่หว่า มีบอสตัวไหนเกิดบ้างเนี่ย ไม่มี ไม่น่ามีเพราะเพิ่งเข้าเซิร์ฟมานะ ใช่ ไม่น่ามี เพราะว่าเพิ่งเข้าเซิร์ฟมาเมื่อกี้เลย ลองไปลองหาตี orb แล้วกัน ตีซูคุนะให้หน่อย ลอง damage ดูว่าแรงหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยว คืออะไร บอกว่าวิ่งไม่ได้คือแล้ว รอ cooldown โอเค ลองมาตีดูดิ หา orb สักหน่อยนะครับ โอเค ได้มาแล้ว ไหน เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวตีธรรมดา เพิ่งเห็น โอเค ตีธรรมดาไม่งโคตรเทพ อย่างวูล์ฟเวอรีน <laughs> เดจะเอาได้แบ่งลูก what the fuck นะครับ มา ไหนไหนไหนมาลอง test กัน ต้องถือก่อนเหรอ อ๋อต้องถือก่อนมา มาลอง test กันดิ ลองที่ skill แรกเลย Z โอ้โห X เลย โอ้สอง skill ก็จะตายแล้วน่ะ เอาเรื่องจัดจัด วิ่ง เอาวิ่งไม่ได้ ชาร์จแล้ววิ่งเลย วิ่งชนเลย นี่ไงตายนะ แรงเกินลูกพี่ เอาเก็บไม่ได้นะผมจะต้องรอ skill หมดก่อนนะ เก็บไม่ได้รอ เอาให้หมดแล้ว ขออนุญาตเปิดกล่อง ทำไมอะของเต็มเหรอ <laughs> ของเต็มเหรอวะ ทำไมอะไอ้เปิดไม่ได้หรอคนดู มันบอกว่าอะไรอ่านไม่ทัน ลองแปลไทยไปดิเราโง่อังกฤษด้วยดิ เดี๋ยวไม่ใช่นี้ ฮะ คุณได้เรียกร้องแล้วคืออะไรวะ เฮ้ยช่างมันเถอะนะครับนะ เอาเป็นว่าบุคคลก็ประมาณนี้ และการเป็นอะไรที่ค่อนข้างเท่นะแล้วก็ค่อนข้างรุนแรงมากๆเลยนะครับผมนะ เอาล่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคนดู บ๊ายบายครับผม ว่าแต่มันเหมือนมีลูกกระต่ายอยู่บนหน้าผากคืออะไรวะเนี่ย